คนชอบเข้าใจผิดนะคะ อาจารย์ตามว่าแบบทาครั้งเดียวแล้วจะอยู่ทั้งวันเนี่ยไม่ใช่
จะเห็นว่า เอส พี เอฟมันน้อยมากๆนะครับไอ้เจ้ากันแดดแบบกินนะครับเพราะจริงๆแล้วจะไม่สามารถที่จะทดแทนการทากันแดดได้
อืม ใช่ อืม ใช่
หมอจ๋าแนะนำให้คนไข้ทาครีมกันแดดครับ
อืม ทุกคนอาจจะเคยได้ยินเนาะทาครีมกันแดดสองข้อนิ้วมือ สมมติว่าเราแต่งหน้าเสร็จแล้ว แล้วเราอยากจะทาครีมกันแดด เราทาปุ๊บออกแดดปั๊บอย่างเงี้ยกันไหมคะ
ได้ไหมเออ สำหรับคนที่ชอบแบบดำน้ำว่ายน้ำ
ได้ค่ะ อ่า
กันแดดเนี่ยมันทำให้ปะการังเนี่ยถูกกัดสีได้จริงหรือไม่ครับ
อืม อืม เคยได้ยินกันไหมคะ เออ
สวัสดีครับเรากำลังอยู่กับรายการ Derma Digest by Ramadermatology อัปเดตสาระเรื่องผิวกับแผนกผิวหนังรามาธิบดี เราจะมาย่อยทุกรายละเอียดเกี่ยวกับผิวหนังนำเสิร์ฟสู่คุณผู้ฟังกันนะครับผมหมอตั้มธีรพงษ์รัตนานุกรมวันนี้เราอยู่กับอาจารย์สาวสวยของเรานะครับอาจารย์แพทย์หญิงจุฑามาศตันคุณากรหรืออาจารย์จ๋าหรือหมอจ๋านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำศูนย์ผิวหนังโรงพยาบาลราชวิถีหัวข้อที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของกันแดดไอ้เจ้ากันแดดเนี่ยมีความสำคัญยังไงสารกัน ยู วี บี มันมีบทบาทสำคัญยังไงเกี่ยวกับชีวิตเราหมอจ๋าบอกก่อนเลยครับว่า ยู วี บี มันคืออะไรครับ
ปกติแล้วแสงแดดที่ผ่านมาชั้นบรรยากาศมาที่ผิวโลกเราเนี่ย มันจะประกอบด้วย สาม อย่างเนาะ อันดับแรกก็คืออินฟราเรดก็คือรังสีที่เรารู้สึกร้อน
อืม
อันดับที่สองก็คือ visible light คือที่เรามองเห็น แล้วก็สามก็คือ ultraviolet นั่นเอง ultraviolet เนี่ยก็แบ่งเป็น ultraviolet A B C ซึ่ง B ก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่เขาจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ถึงแม้ว่าความยาวคลื่นเขาจะน้อย แต่พลังงานสูง เพราะฉะนั้นก็มีความสำคัญเหมือนกัน
แล้วมันสำคัญยังไงไอ้เจ้า
อืม
ยู วี เนี่ยครับหรือ Ultra Violet ที่หมอจ๋าพูดเนี่ยครับ
อ่า ค่ะ ยู วี กับผิวหนังของเรา ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่า B burn sunburn เนาะ ก็คือเมื่อแสงเนี่ยมาตกกระทบที่ผิว แล้วก็จะทำให้เกิดการทำลายของ ดี เอ็น เอ ปุ๊บ ร่างกายเราก็จะเรียกการซ่อมแซมมา พอมีการซ่อมแซมปุ๊บ แล้วก็อาจจะมีการอักเสบขึ้นมา ก็ทำให้ผิวนะ ถ้าเราโดน ยู วี บี มากเกินไป ก็เกิด sunburn ได้เนาะ อันที่สอง ถ้าเกิดสมมติว่าการซ่อมแซมของ ดี เอ็น เอ เนี่ยผิดปกติไปนะคะ ก็จะทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยกลายเป็นมะเร็งผิวหนังได้ หรือสิ่งที่ทุกคนกลัวกันเลยก็คือว่าฝ้ากระจุดด่างดำเนาะ สีผิวไม่สม่ำเสมอไม่สวยงาม หรือว่า photoaging เนี่ยก็เกิดจากการที่ได้รับ ยู วี บี มานานๆเหมือนกัน นอกจากนี้ ยู วี บี เนี่ยก็สามารถที่จะลดภูมิคุ้มกันที่ผิวหนังในตรงบริเวณนั้น ถ้าเราได้รับมากเกินไปเนาะ ก็อาจจะเกิดการติดเชื้อหรือการอักเสบขึ้นมาได้ แต่ว่าฟังดูแล้วเหมือนจะมีแต่โทษเนาะ
อืม
จริงๆแล้ว ยู วี บี เนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด ยู วี เนี่ยมากระทบที่ผิวเราก็จะเปลี่ยนสารบางชนิด เซเว่น dehydrocholesterol เงี้ยโอเคที่ผิวนะคะ ให้กลายเป็นวิตามิน ดี สาม ปุ๊บ แล้วเราทำให้เราเนี่ยช่วยดูดซึมแคลเซียมกับฟอสฟอรัสได้ดี กระดูกก็จะแข็งแรงนั่นเอง
โอเคแล้วจะเลือกกันแดดยังไงที่สามารถกันแดดโดยเฉพาะไอ้
อืม
ยู วี บี เนี่ยได้ครับ
อืม ทุกคนคงเคยได้ยินคำว่า เอส พี เอฟ เนาะ หรือว่า Sun Protection Factor เอส
เออแล้วจะ
พี เอฟ สิบห้า หมายความว่ายังไง ก็คือเราจะให้ UVB เนี่ยผ่านได้แค่ หนึ่งใน สิบห้า หรือประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ากันแดดตัวเนี้ยกัน UVB ได้ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้า เอส พี เอฟ สามสิบ ก็ หนึ่งใน สามสิบ ก็แสดงว่ากันแดดตัวเนี้ยกัน UVB ได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่า เอส พี เอฟ สูงๆเนี่ยก็ตามที่เราเข้าใจกันก็จะสามารถกัน UVB ได้ดี แต่ว่าคนชอบเข้าใจผิดนะคะ อาจารย์ตามว่าแบบทาครั้งเดียวแล้วจะอยู่ทั้งวันเนี่ยไม่ใช่
เอส พี เอฟ ที่ในท้องตลาดก็มีหลากหลายนะครับ ทั้ง สิบห้า
ค่ะ
สามสิบ ห้าสิบ
ค่ะ
แล้วเราควรเลือก เอส พี เอฟ เท่าไหร่ จึงจะสามารถกัน UVB ได้อย่างเหมาะสมครับ
ขึ้นกับ activity เนาะกิจกรรมของแต่ละคนว่าใช้ชีวิตประจำวันขนาดไหน คือถ้าสมมติว่าอยู่ในร่มไม่ได้โดนแดดเลย สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ยโอเค แต่ถ้าเริ่มออกกลางแจ้งปุ๊บเนี่ย สามสิบ ขึ้นไปจะแนะนำ ถ้าคนที่ออกแดดจัดๆเลยเงี้ยก็ต้อง เอส พี เอฟ ห้าสิบ ขึ้นไป ห้าสิบ บวก โดยเฉพาะคนไทยที่ชอบแบบ trekking เนาะหรือว่าออกทะเล
อือฮึ
หรือว่าตีกอล์ฟอะไรเงี้ยค่ะ เหงื่อทุกอย่างมันก็ชะล้างได้ เพราะฉะนั้นใช้ เอส พี เอฟ สูงก็ดี
โอเค ปริมาณเท่าไหร่ที่หมอจ๋าแนะนำให้คนไข้ทาครีมกันแดดครับ
อืม อืมทุกคนอาจจะเคยได้ยินเนาะทาครีมกันแดดสองข้อนิ้วมือ อ่า หน้าคอ ทายากไหมถามจริง
ทายาก เพราะว่าผมเคยทาไอ้สองข้อในมือเนี่ย
อืม อืม
ทาเสร็จหน้าขาววอกเลยครับ
อืม จริงๆแล้วความวอกไม่วอกของครีมกันแดดเนี่ยมันขึ้นกับชนิดของสารเหมือนกันนะคะ Physical sunscreen หรือว่าพวกสารที่กันแดดทางกายภาพเนี่ยมันอาจจะทำให้วอกได้
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็พัฒนาเทคโนโลยีเนาะลดขนาดของครีมกันแดดเนี่ยให้ลดลงทำให้ทาได้ง่ายขึ้นเกลี่ยง่ายขึ้น
อืม อืม
ต้องทาเท่าไหร่ จริงๆก็แนะนำสองข้อนิ้วมืออยู่เหมือนเดิม แต่ว่าถ้ามันทายากจริงอย่างเนื้อครีมอ่ะอาจจะหนึ่งข้อนิ้วมือก่อนทาทั่วหน้าคอ
อืม อืม
แล้วก็อีกหนึ่งข้อนิ้วมือทาซ้ำอีกรอบหนึ่งก็จะได้บริเวณที่ครบถ้วน
อืม
หรือถ้าเป็นแบบน้ำโลชั่นเงี้ยอ้าวข้อนิ้วมือเทมาก็ละลายหมดแล้วอะไรเงี้ย
เออแล้วเราจะวัดยังไงถ้าเป็นแบบน้ำ
อ่าเอาง่ายๆเลยเท่าสักเหรียญสิบบาท ทาสองรอบอ่ะสิบบาทสองเหรียญก็จะครบแล้วเหมือนกันใช่ตาม
สิบบาทสองเหรียญ โอเค
เอส พี เอฟ ที่เขาระบุไว้ข้างๆกันแดดถ้าสมมติว่าเราโดนชะล้างด้วยเหงื่อต่างๆ
อืม
กิจกรรมต่างๆเนี่ยมันก็จะสลายได้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะทาครีมกันแดดซ้ำซ้ำได้ทุกสองชั่วโมงอ๋ออีก pitfall นึงอยากจะพูดเลยคือคนไข้เนี่ยรีบสมมติว่าเราแต่งหน้าเสร็จแล้ว
อืม
แล้วเราอยากจะทาครีมกันแดด เราทาปุ๊บออกแดดปั๊บอย่างเงี้ยกันไหมคะ
ได้ไหมเออ
ได้ไหม
ทาปุ๊บออกปั๊บเลยอย่างเงี้ยมันจะยังกันได้อยู่ไหมครับ
เออ เอ่อต้องบอกว่าถ้าเป็น physical ที่ทากันแดดแบบบล็อกอะเป็นบล็อกก็คือแปลว่าโดนสะท้อนแสงแล้วก็โอเคอะไรเงี้ยคือแค่กันแสงเนี่ยอาจจะพอไหวแต่ถ้าเป็น
อือฮึ อือฮึ
chemical sunscreen นะคะเราต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนปฏิกิริยาทางเคมีที่ผิวหนังก่อนก็ต้องใช้เวลา สิบห้า นาที เพราะฉะนั้นก่อนที่จะออกจากบ้านควรจะทากันแดดอย่างน้อย สิบห้า นาที
คุณผู้หญิงมักจะเลือกผลิตภัณฑ์เมคอัพ
ค่ะ
ที่มี
อืม
คุณสมบัติในการกัน UVB ได้คือมีค่า
อืม
เอส พี เอฟ อยู่ในนั้นจะถามว่าการ
อืม
ที่คุณผู้หญิงใช้เมคอัพที่มีคุณสมบัติในการบอกว่ากัน
อืม
UVB ได้เนี่ยมันทดแทนการทากันแดดได้หรือไม่ครับ
ทดแทนไหมตืดๆขอบอกว่าไม่ได้นะคะ
อืม
คือเมคอัพจริงๆแล้วมันขึ้นกับแบรนด์เนาะอาจจะต้องดูว่า เอส พี เอฟ เท่าไหร่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ ประมาณเนี้ยไม่เกิน แล้วก็เมคอัพก็ช่วยในเรื่องเมคอัพเป็นหลักเนาะเพราะฉะนั้นเราควรจะมี
อืม
key ก็คือครีมกันแดดไว้ก่อนด้วย เวลาเราเลือกเมคอัพอาจจะต้องกันนิดนึงคือ broad spectrum กันทั้ง
อืม
ยู วี เอ ยู วี บี
ระหว่างกันแดดในรูปแบบที่เป็นครีมโลชั่นหรือว่าสเปรย์เนี่ยหมอจ๋าแนะนำให้เลือกแบบไหนกันครับ
อืม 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 จริงๆอยากแนะนำเรื่องครีมกับโลชั่นเนาะอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันกะปริมาณได้ก็สเปรย์อย่าลืมว่าสเปรย์เนี่ยมันเป็นละอองเนาะเวลาเราฉีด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 ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี
อือฮึ อืม
skip area เป็น area ที่เราไม่ได้ทา
อืม
ก็อาจจะพลาดตรงนั้นได้แล้วผู้หญิงเราแต่งหน้าแล้วเรียบร้อยแล้วอยากจะเสริมเข้าไปในระหว่างวันแล้วเราคงไม่ต้องล้างหน้าอีกรอบนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้สเปรย์พ่นได้
อือฮึ อือฮึ คนทางบ้านมักจะสงสัยเลย
ค่ะ
เจ้าพวกกันแดดแบบกินน่ะ
อ่า
มันช่วยกันแดดได้จริงไหมครับและ
เออ
หมอจ๋ามีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
กันแดดแบบกินพวกสารที่ทำให้ช่วยเรื่องกันแดดนะมีวิจัยในมนุษย์หลายตัวเหมือนกันนะคะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ตืดๆไม่เท่ากับเหมือนกันก็คือว่ายังไงแล้วควรจะทาครีมกันแดดคู่กันไปกันแดดแบบกินก็อาจจะแนะนำในคนไข้ที่ช่วยแบบมีประโยชน์ก็เช่นคนที่มีโรคผิวหนังที่เป็นไวแดดอยู่เดิมหรือว่าฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าคนต้องออก
อืม
activity กลางแดดนานๆตีกอล์ฟออกกำลังกายเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ากลัวรอยดำหลังเลเซอร์อะไรเงี้ยก็อาจจะมีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระเนาะแล้วก็ลดการอักเสบหลังจากโดนแดดแล้วแดงอย่างนี้มากกว่าซึ่งมันก็มีหลายตัวเนาะ
อืม อืม อืม
อย่างเช่นในพืชผักผลไม้เนี่ยจำง่ายๆเลยแดงเหลืองเขียว
ไอ้แดงเหลืองเขียวนี่มันคืออะไรอะครับ
อ่า แดงคืออะไรไม่ใช่สัญญาณจราจรนะคะแดงก็คือไลโคพีนก็คือมีในพวกผลไม้สีแดงพวกมะเขือเทศเงี้ยมะละกอเงี้ยช่วยหรือว่าแตงโมอ่ะ
อืม
อันที่สองเหลืองคืออะไรเบต้าแคโรทีนก็จะมีในพวกแครอทหรือว่ามะม่วงพวกเนี้ยก็จะช่วยได้เนาะเขียวก็พวกผักใบเขียวที่มีไนอาซินามายหรือว่านิโคตินามายวิตามิน
อื ม อือฮึ
บี สาม ถั่วชากาแฟพวกเนี้ยค่ะก็จะช่วยได้นิโคตินามายเนี่ยเราก็รู้กันว่ามันช่วย
อือฮึ
chemoprevention อาจจะป้องกันมะเร็งผิวหนังบางชนิดได้เหมือนกันหรือมีอีกยังมีเยอะมาก
อืม อ่ามี มีอะไรอีกครับ <chuckles> อา
astaxanthin อ่า พวกปลาแซลมอนนะที่เรากินกันหรือกุ้งอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น
อือฮึ อา
antioxidant ที่ดีก็ยังจะมีสารสกัดที่ที่เราเคยกันได้ยินกันบ่อยๆก็คือ fern block หรือว่า
สารสกัดจากเฟิร์น
พืชอ่าจากเฟิร์น
จาก มันเป็นในรูปแบบของยากันแดดแบบกินเนาะอืม
อืม ใช่จริงๆมันมีทั้งกินกับทาเออก็คือ
อา
Polypodium leucotomos extract เขามีงานวิจัยว่าอันเนี้ยมันสามารถกันทั้ง
อือฮึ
ยู วี เอ ยู วี บี visible light หรือว่า infrared ได้
อืม จะเห็นว่า เอส พี เอฟมันน้อยมากๆนะครับไอ้เจ้ากันแดดแบบกินนะครับเพราะจริงๆแล้วดูเสมือนว่าจะไม่สามารถที่จะทดแทนการทากันแดดได้
อืม ใช่ อืม ใช่ พวกชาเขียวที่เขาฮิตๆกันช่วงนี้ก็ช่วยนะ
เออ
หรือว่าสารสกัดจากช็อกโกแลต
ชาเขียวนี่มันกันทั้งกันแดดทั้งกันแก่ด้วยไหมฮะ
เออ ใช่ ทั้งคู่เลย <laughs> ก็มีฤทธิ์ในการช่วย
เอาเหรอครับ
antioxidant ได้ oral วิตามินซี การกินวิตามินซีถ้าจะหวังผลในเรื่องของการกันแดดอาจจะคู่กับวิตามินอี
อืม
อย่างเงี้ยโอเคช่วย
อืมแล้วมีข้อห้ามข้อระวังอะไรไหมถ้าในคนไข้ที่ต้องการอยากจะรับประทานสิ่งเหล่านี้ครับ
อืม
หมอจามีคำแนะนำยังไง
จริงๆก็ควรแนะนำว่าปกติแล้วอะค่ะสารอาหารที่พูดไปทั้งหมดเนี่ย
อืม
ทุกคนอาจจะกินกันเป็นปกติอยู่แล้ว
อยู่แล้วใช่ไหมอืม
เพราะว่าการที่ได้รับมากเกินไปในบางชนิดอะค่ะมันก็อาจจะมีโทษมากกว่าประโยชน์ได้เหมือนกัน
อืม จริงถ้าเกิดกินอาหารครบห้าหมู่อยู่แล้วแล้วก็กินอ่าเขียวเหลืองแดงตามที่หมอจ๋าพูดเนี่ยมันอาจจะเพียงพอแล้วไอ้พวกอาหารเสริมเนี่ยอาจจะเป็นแค่ทางเลือกนะครับ
ค่ะใช่ เขียวเหลืองแดงอ่า ใช่ ทางเลือกคือถามว่าไม่กินได้ไหมได้ค่ะถ้าเกิดทากันแดดได้อย่างดีเลยหรือว่ามีการป้องกันทางกายภาพที่ดีได้ค่ะ
อืม อ่าสำหรับคนที่ชอบแบบดำน้ำว่ายน้ำก็จะมีคำถามจากทางบ้านฝากมาว่า
อ่า
กันแดดเนี่ยมันทำให้ปะการังเนี่ยถูกกัดสีได้จริงหรือไม่ครับ
อืม อืมเคยได้ยินกันไหมคะเออ
จริงๆคือตอบไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าไอ้กันแดดจริงมันแค่หยดนิดเดียวเนาะมันหยดลงไปน้ำทะเลมันก็ดูเหมือนกับจะเจือจางไปหมดแล้วมันจะไปกัดสีปะการังได้ยังไงนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นคำถามอยู่เหมือนกันอ่าคุณหมอจ๋าว่ายังไงบ้างครับ
<laughs> เออ อ่า อ่า อืม อืม ใช่ ค่ะ ตอนตอนดูข้อมูลก็ตกใจเหมือนกันนะคะว่ากันแดดหนึ่งหยดเนี่ยสามารถหล่นไปในสระน้ำที่แบบเทียบเท่ากับสระน้ำมาตรฐานหกสระเนี่ย
อืม อืม
ทำลายปะการังได้แล้วคือปีปีหนึ่งเนี่ยมีกันแดดที่ถูกชะล้างมา หนึ่งหมื่นสี่พัน ตันเขาก็มีออกกฎมาเลยนะคะอุทยานแห่งชาติหรือแม้กระทั่งทั่วโลกเลย worldwide เลยก็มีสี่สารกันแดดที่ไม่แนะนำให้ใช้แล้วไปดำน้ำอาจจะทำให้ปะการังเนี่ยผิดรูปตัวอ่อนผิดปกติปะการังตายถูกฟอกขาวได้ก็ได้แก่พวกออกซิเบนโซนหรือว่าเบนโซฟิโนนทรีตัวนี้อันตรายสุดเลยต่อมาก็พวกออกทิโนเซหรือว่า
อืม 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 อืม
ซี เอ็ม บี ซี สุดท้ายก็พวกสารกันเสียบิวทิลพาราเบนอ่ะสี่ตัวเนี้ยคืออยากจะให้จำเลยว่าเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะเพราะว่ามันจะทำลายระบบนิเวศทางทะเลได้ทำลายปะการังได้อืม
หลีกเลี่ยงสารที่คุณหมอจ๋าพูดกันไปนะครับ
อืม อืม ก็อาจจะให้ใช้ตัวที่เขียนว่าเอ่อ Reef Safe Sunscreen กลุ่ม
อื ม
Physical Sunscreen นะคะอาจจะเป็น Zinc Oxide หรือ Titanium Dioxide ที่โมเลกุลใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยช่วยได้
อ่า ถามกันมาบ่อยเลยอยู่ในบ้านเราอะครับนั่งทำงานอยู่ในบ้านเนี่ย
อืม อืม อืม
จำเป็นต้องทาครีมกันแดดหรือไม่ครับอืม
คือถ้าชีวิตเราอยู่ในตึกได้ตลอดทั้งวันเลยอยู่ในร่มได้ตลอดทั้งวันเลยเนี่ยก็อนุโลมว่าอาจจะไม่ทากันแดดได้แต่ว่าเราก็อย่าลืมว่าเราอยู่หน้าคอมพิวเตอร์อยู่หน้าจอโทรศัพท์จริงๆมันก็มีสารอื่นๆมีพวกแสงอินฟราเรดหรือว่า visible light เนี่ยที่มันส่องมาที่หน้าเราเนาะมันก็สามารถทำให้ผิวเราเนี่ยแก่ได้เหมือนกัน
อืม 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 Blue Light นะครับมันทำให้แก่ได้ใช่ไหมครับ
อ่ะ ค่ะ High Energy Visible Light เออก็คือเป็น
อือฮึ
Visible Light ชนิดหนึ่งแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกครีมกันแดดที่มันกันได้ถึง Visible Light ก็แปลว่ามันก็กัน Blue Light ได้ ก็ดูข้างฉลากได้เลยที่สามารถกัน visible light หรือ high energy เอ่อ visible light ได้
ครับ คนที่ชอบไปเที่ยว outdoor นะครับหรือเที่ยวต่างประเทศ
อืมอืม
บอกว่าไปในที่ที่บอกว่าอากาศดีเย็นสบายแดดก็ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม อืม
จำเป็นต้องทากันแดดไหม
แต่ก่อนเราก็คิดนะว่า
อืม
หนาวแล้วอะไปหิมะโอ้โห
อืม
ไม่มีแดดเลยคงไม่เป็นไรมั้งเออไม่ทากันแดดก็ได้
อืม
แต่อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ เพราะว่าหิมะเองเนี่ยสะท้อนแดดได้ถึง
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเยอะกว่าพื้นดินปกติอีก
อืม
ต้องทากันแดดค่ะ ไม่ใช่ว่าอากาศหนาวจะไม่ทากันแดดอย่างเงี้ยไม่ใช่
อื มถ้าต้องเลือกครีมกันแดดให้ให้ลูกหลานของตัวเองหรือเด็กๆเนี่ยครับควรจะเลือกแบบไหนกันบ้างครับ
อืม ต้องพูดกันก่อนว่าครีมกันแดดใช้ได้ตั้งแต่เด็กอายุเท่าไหร่
เออ นั่นสิ
เนาะเออ คือถ้าเกิดสมมติเด็กอายุ หก เดือนขึ้นไป เขาแนะนำว่าทากันแดดได้แล้วนะ แต่ว่ากันแดดที่เลือกอะค่ะ ก็ผิวเด็กก็เซนซิทีฟเนาะ แพ้ง่ายหลายๆอย่าง ก็จะเรียกว่ากลุ่มที่เป็น physical sunscreen นะ
อืม
ก็พวก zinc oxide หรือ titanium dioxide ได้
แล้วถ้าในคนท้องล่ะครับ คุณหมอจ๋าแนะนำยังไงบ้างในการเลือกกันแดด
จริงๆก็เหมือนกัน คืออาจจะต้องเป็น physical เพราะว่า chemical sunscreen บางทีมันทำปฏิกิริยากับผิวหนังเรา เลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยง เพราะว่ามันก็มีอันที่กันได้ดี แล้วก็ปลอดภัยกว่า
นอกเหนือจากกันแดดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วพวกร่มหมวกหรือว่าเสื้อผ้าที่มันกันแดดได้เนี่ย
อืม อืม ใช่จริงๆอ๋อ
คุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างครับกับการที่จะเลือกสิ่งเหล่านี้มาปกป้องกันแดดเพิ่มเติมครับ
เริ่มกันตั้งแต่เสื้อผ้าที่เราสวมใส่ก่อน
อืม
รู้ไหมว่าสีเข้มกับสีอ่อนไหนกันได้ดีกว่า
เออนั่นน่ะสิ
บางคนชอบคิดว่าใส่เสื้อดำแล้วร้อน ใช่ไหมเออ
เพราะมันดูดแสงเออ
ดูดแสงเปล่านะคะ
อืม
เสื้อผ้าสีเข้มกันได้ดีกว่าสีอ่อน
อ่า
มีสีกันได้ดีกว่าสีขาว
เออแล้วหมวกเราจะเลือกยังไงเห็นบอกว่าผมได้ยินว่าต้องใส่หมวกที่แบบปีกกว้างประมาณแบบเจ็ดนิ้วเจ็ดจุดห้านิ้วใช่ไหม
อืมหมวกเออเออ อ่าเจ็ดจุดห้าเซน เราท่องกันว่า
เออ
เจ็ดจุดห้า เซนดี
เจ็ดจุดห้าเซนอ่ะเจ็ดจุดห้าเซน
ถ้าไปทะเลเราคงเลือกได้แต่ถ้าในชีวิตประจำวันเราใส่หมวกปีกกว้าง
อ่า
เจ็ดจุดห้า เซนเดินตลอดเวลา อาจจะมีคนมองเรานิดนึง
อืม อ่า
ก็จะมีหมวกแก๊ปเนาะ แต่หมวกแก๊ปมันก็มีความยาวที่ต่างกัน อ่ะ ถ้ายิ่งยาวก็อาจจะคุมได้ดีในตรงไปตรงมา
อืม
สีของหมวกก็เหมือนสีของเสื้อผ้า ที่เป็นแบบไหมๆอย่างเงี้ย ก็สามารถสะท้อนแดดได้ดีเหมือนกัน
คนเป็นสิวเนี่ยทากันแดดได้ไหม
อ่า ก็ได้ สิวหน้ามันก็ทาได้จริงๆแล้วแดดน่ะก็ทำให้เกิดสิวได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวก
อืม อืม
oil free non comedogenic เนาะหรือว่าถ้าหน้ามันมากอาจจะมีผสม
อืม
oil นิดนึงก็ได้ช่วยลดความมัน
วันนี้ผมว่าเราน่าจะได้รับสาระกันไปค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวกับสารกัน
<laughs> ค่ะ
ยู วีบี นะครับผมอยากให้สุดท้ายให้อาจารย์จ๋าฝากนิดนึงว่าเราจะฝากอะไรให้เกี่ยวกับเรื่องของการกันแดดโดยเฉพาะการในเรื่องของ ยู วี บี ครับ
อืม จริงๆอยากจะให้ทุกคนตระหนัก เอ่อ ว่า ยู วี บี มีผลยังไงนะคะ คือสรุปง่ายๆเลยเกิด sunburn B burn เนาะ ไหม้แดดได้ถ้าเราโดนเป็น อ่า ระยะเวลาแบบโดน โดนแดดเยอะๆ หรือ สอง เกิด photoaging ได้ถ้าเราโดนเป็นระยะเวลานาน หรือก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคน aware ในเรื่องของการใช้ครีมกันแดดนิดนึงนะคะแล้วก็สมมติถ้าเราจะไปดำน้ำเนี่ยก็เลือก
อืม
Reef Safe Sunscreen เนาะก็จะปลอดภัยกว่านะคะ
อือฮึ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องทาให้ถูกต้องด้วยนะ ก็คือ สิบห้า นาทีก่อนออกแดด หรือเราอาจจะเลี่ยงแดดช่วง สิบโมงถึงสี่โมงเย็นอย่างเงี้ยก็
อือฮึ
ยู วี บี ก็จะน้อยกว่าเนาะกันแดดวิธีง่ายๆเลยก็คือกันแดดแบบใช้อุปกรณ์
อืม
ใส่หมวกกางร่มแว่นตากันแดดหรือว่าขับในรถก็ให้ใช้ฟิล์มกรองแสงนิดนึงก็จะช่วยได้
เชื่อว่าฟังมาถึงจุดนี้แล้ว คุณผู้ฟังน่าจะได้รับความรู้กันไปพอสมควรนะครับ ผมคิดว่าถ้าหากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถที่จะ inbox เข้ามาหาเราได้นะครับ รวมถึงอยากให้เรา talk เรื่องอะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ กลับมาพบกันใหม่กับ Derma Digest by Rama Dermatology วันนี้สวัสดีครับ